สวัสดีครับผมแล้วครับโจ เรื่อยเปื่อยครับ วันนี้ผมได้ทำการซื้อนี่ครับเมาบัตรวัดดวงมาครับ บัตรวัดดวงเนี่ยตามร้านค้าตามร้านของชำอาจจะมีถั่วเม็ดครับสมัยนั้น ซึ่งผมเลยเมามามันมี480เบอร์ไอ้420เบอร์ตัวครับ420เบอร์ ใบละบาทครับกระรับ420บาท ซึ่งในเนี้ยจะมีเงินรางวัลครับ จะมีเงินรางวัลตั้งแต่5 บาท6 บาท7 บาท8 บาท9 บาท10 บาทแต่ถ้าเป็นบัตรวัดดวง จะเป็น15 20 25 30 35 40กับโดยประมาณซึ่งนี่คือรางวัลทั้งหมด ที่มีตรงนี้ และนี่คือ บัตรที่เราจะหยิบขึ้นมา มีทั้งหมด420เบอร์ ในนี้จะมีรูปภาพนี้รูปภาพพวกนี้ครับ ถ้าเราหยิบได้รูปภาพพวกนี้เราก็ต้องเลือกมาในรูปภาพเพื่อที่จะรับรางวัลอยู่ข้างบนดังกล่าวนี้ ถ้าเป็นบัตรพิเศษถ้าเราได้บัตรพิเศษก็เป็นรางวัล5 6 7 8 9ถึง10 บาทครับ แต่ถ้าเราได้บัตรวัดดวงจะเป็น15 20 25 30 35 40ถ้าไม่ได้ได้คือมันจะขึ้นคำว่าดวงจูใช่ไหม ซึ่งนี่เป็นบัตรวัดดวงครับมีอยู่6ใบ ซึ่งเราจะมาดึงอันนี้กันที่ใบเลยครับ420ใบครับเราจะมาดึงไล่เรียงกันที่ใบเลย มาดูกันว่าจะ ขาดทุนหรือกำไรมา เริ่มกันเลยผมจะเริ่มจากอันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมา ดึงกันทีละใบเลย
เริ่มจากใบแรกก่อน นี่กับใบแรกครับ ใบแรกเริ่มกันเลย
ใบเล็ก ได้กัปตันอเมริกาครับนี่ครับ กัปตันอเมริกาซึ่งเราก็ผมจะดึงมา1ใบนะ2 บาทครับ ได้มาแล้ว ผมจะวางไว้ข้างหลังเฟส เดอะเฟส เดอะเฟส ได้เดอะเฟสเรามาเลือกกันเลยเดอะเฟส เดอะเฟสอันไหนว่าเดอะเฟสเดอะเฟสเดอะเฟส เดอะเฟส ไม่มีเดอะเฟสครับ เดอะเฟสในนี้ไม่มีครับถ้าได้เดอะเฟสก็ไม่มีในรางวัลตรงนี้ครับ ผ่านไปเลย ไม่ได้ เอ็กมินครับเอ็กมิน มีในรางวัลไหม เอ็กมินมีในรางวัลไหมเอ็กมินไม่มีในรางวัลครับ ไม่ได้ใบนี้วางไว้ ได้เอ็กมินอีกแล้วครับ เอ็กมินอีกแล้ว ไม่มี ไม่ได้ไม่มีรางวัลครับให้เราจับ นี่แบ็กแมนครับ แบ็กแมนแบ็กแมน แบ็กแมนมีนะครับแบ็กแมนมีครับนี่แบ็กแมน แบ็กแมนเราจะเลือกมา1ใบ เราจะได้กี่บาท2 บาทครับ ตั้งไว้ จะเป็นสีพลังของกายสิทธิ์ครับสีพลังของกายสิทธิ์สีพลังของกายสิทธิ์ไม่มีครับ ในนี้ไม่มี ไม่ได้เลย ไม่มีสีพลังของกายสิทธิ์ไม่มีนะครับ เอ็กมินไม่มีวางไว้ สีพลังของกายสิทธิ์ครับไม่ได้ เหมือนเดิมครับไม่มีรางวัลเหมือนเดิมครับ รูป The Hulk มันอาจจะมองไม่เห็นนะ The Hulk The Hulk The Hulk ไม่มีในนี้ครับ เอาไว้ ไม่ได้เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ X-Men ก็ไม่ได้ครับเหมือนเดิม โรบินโรบิน โรบิน โรบินโรบินโรบิน โรบินไม่มีครับ ว่ากัน ไม่ได้ครับไม่มีในรางวัลนี่ก็ไม่ได้ครับไม่มีในรางวัล นี่ไม่ได้ครับ เฟส นี่ก็ไม่ได้ครับ อันนี้ก็ไม่มีในรางวัลครับ ไม่ได้ไม่มี นี่ก็ไม่ได้ครับ
โรบิน
ไม่ได้ แบ็กแมนมีครับรางวัลมีเดี๋ยวผมจะหยิบมาหนึ่งใบแบ็กแมนเราได้รางวัลหนึ่ง2 บาทครับ2 บาท6 บาทเลยครับ6 บาทแล้วเดอะฮักไม่มี โรบินไม่มีครับเดอะเฟสก็ไม่ได้ครับ
กัปตันอเมริกาไม่ใช่สิ
ซูเปอร์แมนครับซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน นี่ครับซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนมีนะครับซูเปอร์แมนมีนะซูเปอร์แมนมีเดี๋ยวเราจะเลือกมาหนึ่งใบว่าจะได้กี่บาท จับฟรีครับจับฟรีหนึ่งใบถ้าสมมติว่าเราไปซื้อตามร้านของชำเนี่ยเราหยิบได้ใบเนี่ยเราก็เราซื้อหนึ่งใบนะ1 บาทนะเราหยิบได้ใบนี้เราก็จับฟรีสองใบอีกทีนะครับ ไอ้นี่ถือว่าเราไม่นับนะพ่อผมมอบมาแล้วไม่เกี่ยวก็ถือว่าเราไม่ได้เงินรางวัลครับ ไม่เกี่ยว ไม่ได้ เก็บชายาก่อนครับ วูแมนครับได้วันเดอร์วูแมนมาหนึ่งอันครับเดี๋ยวเราจะเลือก1 บาท2 ใบครับอันนี้ถือว่าไม่นับอันนี้ถือว่าไม่ได้รางวัลเลย โอ้เอ็กมินอีกแล้วไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ครับ อันนี้ก็ไม่ได้ครับ นี่ขนาดน้องมาช่วยแกเนี่ยไม่ได้หลายใบแล้วเนี่ยดูดิ เอ็กมินอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ครับ อันนี้ไม่ได้
กัปตันอเมริกา
อ้าวกัปตันอเมริกาครับกัปตันอเมริกาออกเลยครับ กัปตันอเมริกากัปตันอเมริกาบาทครับ หลาย3 บาทตั้งไว้ ไม่ได้ เดอะเฟส ไม่ได้ วันเดอร์วูแมน จัดไปหนึ่งใบหน้ารับเละ ขาวหน้ารับเละก็ไม่ได้เลยครับตั้งไว้ ไอรอนแมนไอรอนแมนไอรอนแมนมีครับรางวัลไอรอนแมนมีอะไรกันนะอะไรไม่ได้ได้เหมือนเดิมครับ นี่ไม่ได้มินครับ ไม่ได้ แมนครับไอรอนแมนอีกแล้วครับไอรอนแมนได้ออก2 ใบเลยครับไอรอนแมน5 บาทครับ ดูครับตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ ไม่มีทิ้งไป อันนี้เอ็กมินก็ไม่ได้ เดอะฮักไม่ได้ เอ็กมินก็ไม่ได้ ไม่ได้ กัปตันมีครับรางวัลกัปตันกัปตันกัปตันโลกัปตัน นี่โลกัปตันเดี๋ยวมาลุ้นครับได้กี่บาท ข่าวหน้ารับเละ เกลือ นี่ก็ไม่ได้แบ็กแมนนะ แบ็กแมนครับแบ็กแมนได้ออกเลยครับ ลองใหม่อีกครั้ง เกลืออีกแล้วจ้ะ โอ้เดอะเฟสไม่ได้ มาโรบินฮูด โอ้นี่ก็ไม่ได้ อะไรกันวะเกลือครับเหมือนเดิมไม่ได้เลย ครับ ซูเปอร์แมนมาแล้วครับออกไปที่ช่องอีกแล้วซูเปอร์แมนครับ จัดไป ลองมาอีกครั้งไม่ได้เลยครับเกลือเหมือนเดิมครับโอ้ นี่ก็ไม่มีได้เลยครับ ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวดู
นี่แหละ I love you ไม่รู้ใครเขียนอะไรแบบที่แพ่งด้วยครับดูครับโอ้มีการบอก I love you กัน โอ้ย
ไอรอนแมน
ไอรอนแมนอีกแล้วครับไอรอนแมนอีกแล้ว ไอรอนแมนไอรอนแมนนี่ไอรอนแมนครับนี่ จับบัตรฟรีบัตร1 บาท2 ใบอันนี้เพื่อไม่ได้เหมือนกันครับ ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โห โอ้ กัปตันครับ4 บาทครับ4 บาทได้มาแล้ว4 บาท ต่อไปครับต่อไป โอ้ทุกคนครับใบนี้3 บาทครับ3 บาทไปกันวันมีได้อันนี้ไม่ได้เลยอ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรอ่ะ กัปตันอีกแล้วครับผม เกลือเหมือนเดิมครับ ไม่ได้เลย ไม่ได้ได้อีก โอ้กัปตันอีกแล้วครับกัปตันออกดีมากๆว้าว3 บาทกับกัปตันตั้งไว้ เดี๋ยวฮักเดี๋ยวฮักเดี๋ยวฮักไม่มี ไม่มี ไม่มีเหมือนเดิม นี่ไม่มี มา โอเคครับนี่ผมก็ให้น้องผมดึงหมดแล้วนะครับถังแป้งเนี่ยมากองรวมตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาไล่ช่วยกันแกล้งครับว่ารางวัลจะออกรางวัลในนี้จะออกหมดแป้งไหมครับเดี๋ยวผมขอตังค์ไปก่อนนี่ครับรางวัลออกไปไม่กี่แป้งเลยครับนี่อยู่ในนี้ครับนี่ออกไปไม่กี่อันเลยเดี๋ยวเราอยากจะมาดูกันว่าจะขาดทุนหรือว่าจะกำไรครับจะได้เงินกี่บาท420 บาท ใบละบาท420 เบอร์จะได้เงินรางวัลกี่บาท มาดูกัน ไม่มีไม่ได้ ไอรอนแมนไอรอนแมนมาครับไอรอนแมนออกสิ ปั๊บว้าวไอรอนแมน2 บาทครับผม นี่ครับไอรอนแมน2 บาทครับผม ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ไม่ได้อีกแล้วอะสไปเดอร์แมนครับผมสไปเดอร์แมนเพิ่งออกกับใบเล็กครับสไปเดอร์แมนดูครับสไปเดอร์แมน กันว่าเนี่ยเกลืออีกแล้วครับท่านกัปตันครับกัปตันอีกหนึ่งใบ กัปตัน ลองมาอีกครั้งไม่ได้เลยครับเอาแบ็กแมนแบ็กแมนมาแล้ว แบ็กแมนแบ็กแมนบาท2 ใบอันนี้ก็เทื่อไม่ได้เลยครับตั้งไว้ ซูเปอร์แมนครับ ซูเปอร์แมน จับใบนี้จ่อยเลยไม่ได้เลยครับจับใบนี้จ่อยเลย นั่นครับสไปเดอร์แมน นี่ครับสไปเดอร์แมน คราวหน้ารับเละสไปเดอร์แมนยังไม่ได้เลยครับ แบ็คแมนออกดีวะ ว้าวบัตรพิเศษ ได้บัตรพิเศษครับผม นี่บัตรพิเศษผมสามารถเลือกได้เลยนี่ว่าบัตรพิเศษเราจะได้ ถ้าบัตรพิเศษอ่ะเราจะได้รางวัลพวกนี้ครับ5 6 7 8 9 10 ถึง 10 บาท ครับ
วันเจอคุณแม่
ตั้งไว้ตั้งไว้8 บาท มองไม่เห็นนะมันล็อกอ่ะ น่าจะ ครับ8 บาทครับแต่มันคาดไปเมื่อกี้8 บาทตั้งไว้ กัปตันอเมริกาตั้งไว้ถูกกินจนได้อันนี้ไม่ได้เลยกับ แบ็กแมนไม่ได้ได้มาดูลองดูวันเดอร์วูแมนครับ ลองมาอีกครั้งเกลือเหมือนเดิมเอา กัปตันได้4 บาทครับผมตั้งไว้ แบ็กแมน <laughs> คนแก่กันตีรับเลยครับ คนแก่ปลากันรับเลยครับ โอ้ยไม่มีเหรอทำไมมันมีไม่ครบวะ หรือว่าเราพลาดตรงไหนไปวะก็แก้มาทุกอันเนี่ย หมดเลยเนี่ย ไม่มีนะ เฮ้ย ไม่พื้นหรือเราก็มองมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะแก้ของดูของรางวัลเลย ซุปเปอร์แมน ไม่ได้ โอเคครับเอาแบบนี้ว่า เดี๋ยวผมจะแก้ทั้งหมดเลยซึ่งเดี๋ยวเรามาสรุปยอดกัน ว่าทั้งหมดนี้ ได้กี่บาท เดี๋ยวเรามาทีเดียวเลยว่าถ้าแบบนี้คลิปยาวแน่ครับ โอเคครับหลังจากเราแก้ บัตรวัดดวงซึ่งก็รางวัลหมดแล้วเดี๋ยวผมก็ทำการแก้นะผมสรุปยอดเลยนะได้เป็นเงินทั้งหมด223 บาทครับ223 บาทครับ ประมาณนี้223 บาทลงทุนเป็น420 420ลบ223 บาทผมขาดทุนไป197 บาท เทียบคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เนื่องมัดเปิดเนี่ยครับนี่ก็เป็นเงินรางวัลเดียวเอาไปแลก223 บาท มันก็คุ้มสำหรับร้านค้าครับเพราะว่าเขาซื้อมาแผงหนึ่งน่าจะไม่ถึง100แล้วครับแต่ในแผงนี่มีอยู่420 เบอร์ซึ่งมาขายพวกเราใบละบาทครับใบละบาทคิดดูดิใบละบาท420 บาทอ่ะคิดดูดิซึ่งในเนี่ยในใบเนี่ยรางวัลก็มันไม่ใช่มีทั้งหมดอ่ะ รางวัลก็มีทั้งหมดอ่ะโอ้โหกำไรล้วนๆอ่ะ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรครับไปขอบคุณครับ